ก็สวัสดีชาว One Punch Man กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในสายฟรีวันที่ สิบสาม ของเซิร์ฟเวอร์ หกสี่หนึ่ง กันนั่นเองนะครับ โอ้โหใกล้ถึงวันที่ สิบสี่ แล้วนะครับ วันที่เราจะได้สุ่มตั๋วม่วง สามสิบ ใบไม่ได้บิด <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะครับทุกคนยังเล่นต่ออยู่ยาวๆนะถึงจะไม่ได้นะ เพราะว่าตัวละครของผมก็อย่างที่บอกเลยก็คือมันใช้ฟาร์มได้ยาวๆนะก็สามารถเก็บตัวยู
この俺にデカリタイドさえ買わなければ見逃してやってもよかった。
อาร์ ได้เลยอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมากมายนะก็ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้ตัว ยู อาร์ นั่นแหละนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็ขอลูกแก้วแบบ ลูกแก้ว เอส เอส อาร์ บวกมาสักหนึ่งลูกพอให้ได้ชื่นใจหน่อยแล้วกันนะ <laughs> วันพรุ่งนี้นะ โอเคสำหรับวันนี้ผมบอกว่าผมจะจบประมาณเกือบ สี่แสนนะครับ ก็ตามที่บอกนะ แต่ว่าผมไม่ได้ไปดันใน quest house นะทุกคน quest house นี่คือมันยังปลดขั้นสูงไม่ได้นะ เป็นฝึกฝนขั้นสูงไม่ได้นะ เพราะว่าเราเลเวลถึงแล้วก็จริงนะครับ แต่ว่าอ่าด่านนักก้าเราไม่ถึงนะ ด่านนักก้านี่จะเปิดอีกทีตอนเลเวลห้าสิบเจ็ดนู่นเลยนะ วันนี้เราจบห้าสิบห้าอยู่นะครับ นี่จบห้าสิบห้าอยู่ แต่ว่าต้อง ใช้เวลาอีกประมาณพรุ่งนี้ผมจะดันให้มันถึงห้าสิบเจ็ดให้ได้นะ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า ถ้าถึงห้าสิบเจ็ดนี่คือเราจะปลดด่านฝึกฝนแล้วพลังเราจะพุ่งขึ้นมานะ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ สามแสนเจ็ด อยู่ ไม่รู้ว่าไปดันตรงไหนนะ <laughs> แต่ทุกคนก็อาจจะรู้นะ หรือว่าไม่รู้นะ ไม่รู้เดี๋ยวผมจะบอกนะ อันนี้คือดันมาจากเมื่อวานใช่ไหม สามแสนหนึ่ง ขึ้นมา สามแสนเจ็ด เลยนะ แต่ว่าต้องใช้โกเยอะมากนะ อันนี้โกผมยังไม่พอเลย <laughs> โอเคนะครับ สำหรับอันดับวันนี้ผมจะจบอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า สามแสนเจ็ด นี่คืออยู่แบบหลัก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะ ถ้าจะจะดัน top ร้อยนี่มันต้องแบบอันดับที่เท่าไหร่วะ แต่อันดับหนึ่งนี่คือไปหนึ่งล้านสองแสนแล้วนะ ปลาทูแมวสามสีนี่คือเวอร์จัดเลยนะ กิวผมก็อยู่กิวอันดับหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้ว่า อ่าเป็นคนได้ท้ายของกิวหรือเปล่านะ เดี๋ยวค่อยไปเช็คกันแล้วกันนะว่าอ่า พลังเรานี่อยู่อยู่ท้ายสุดหรือเปล่า <laughs> ไม่ค่อยอยากอยู่ท้ายสุดเท่าไหร่นะ ก็อยากแบบอยู่กลางๆหน่อยนะ ถึงเราจะเป็นสายฟรีก็ตามนะสำหรับผมนะก็ยังแบบสายฟรีจริงๆนะนะครับศูนย์แบงค์นะครับจริงๆนะครับ แล้วก็จะมาตบคนดูอีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ แต่ว่ามาพูดถึงเรื่องโบลอสก่อนแล้วกันนะครับ นี่ยานโบลอสมานี่คือเราเตรียมเอาแบบ อุปกรณ์สีส้มนะครับหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ถ้าจบยานโบลอสก็จะได้อีกหนึ่งชิ้นสรุปเลยคือยานโบลอสนี่จะมาแจกอุปกรณ์สีส้มเราสองชิ้นนะก็มารอลุ้นกันว่าเราจะได้ของโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าหรือว่าพวก เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ไม่เอาป้องกันนะ <laughs> โอเค มาวันนี้เราก็มาตีกับคนในเซิร์ฟอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังท้ามาอยู่นะครับ คนแรกนะครับเลเวลหกสิบเลยนะ เราเลเวลห้าสิบห้าห่างกันเยอะมากนะโซนิกกูเอาจัดอือหือ เอฟ ซี ครับกระสอบทรายอือหือมา ตบผมออกช่องหน่อยได้เลยครับ เดี๋ยวดูทีมหน่อยแล้วกัน ก็ปันโซนิกสองดาวม่วงเลยเหรอ วันนี้ผมโคตรซิงเลยนะ เพราะว่า ผมได้ทำดาวม่วงก็จริง แต่ว่าผมผมยังอัพไม่ได้นะ ผมไม่มีเศษม่วง เพราะว่าผมดันไปแบบไปฟาร์มตรงตรงเศษก่อนเลเวลห้าสิบห้านะครับ มันก็เลยไม่มีเศษม่วงให้ พรุ่งนี้ค่อยมาอัพแล้วกันนะครับ ก็จะอัพโซนิกนั่นแหละอ่ะโอเค มา โอ้โห คนนี้มีแฟลชประกายแสงร่างแรกนะครับ แล้วก็หน้าหน้ากากหวาน วี สอง ด้วยนะ จังหวะนี้เราสับไปก่อนครับ โซนิก อืม ไม่ตายเฉยเลยนะ โซนิกเราสับแฟลชไม่ตายนะ โอ้โห อึดถึกทนจัดเลย ขนาดมันเป็นตัวบางนะ แล้วเจนอสยิงมา เอาเฉพาะสามดาวด้วยว่ะทุกคน เก้า เก้าแสนหรือเก้าหมื่นว่าเก้าหมื่นเลยนะเมื่อกี้ น่าจะแรงมากๆนะ หายไปสองคนแล้วครับสำหรับทีมผม แต่ว่าจังหวะนี้กาโร่ปล่อยกลับไปนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น แล้วก็ตามตัวด้วยระเบิดปืนจากกลที่ไม่มีอาวุธเฉพาะสามดาว สองแสน damage และหน้ากากหวานตายไปแล้วด้วย จังหวะนี้หน้ากากหวานทำเพลงมรณะอีกหนึ่งทีนะฮิวเลือดให้เพื่อนแล้วก็ตบหน้าไปที่เจนอส จังหวะนี้ กาโร่ฉอขึ้นกลับไปหนึ่งทีนะครับ โซนิกฝังสีเงาใส่ปูบอม แค่แบบโล่บางๆลงนะ แต่ว่าจังหวะนี้ โดนสับคืนหายเลย เฮ้ย แรงจัด แรงเวอร์ครับ เจนอสอาวุธเฉพาะสามดาวอีกแล้ว ยิงมาสองแสนแปด แสดงว่า turn turn แรกนี่น่าจะยิงเก้าแสนเลยนะ โอ้โห ก็ คิดถึงตอนแบบเล่นเซิร์ฟเวอร์หกศูนย์สามนะ มันยังยิงแรงอยู่นะ แต่ว่า ยู อาร์ เข้าก็เท่านั้นแหละนะครับทุกคน ก็ก็ถือว่าปั้นได้อยู่ ปั้นเรื่อยๆได้อยู่แหละนะครับ แต่ว่าผม ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ผมแบบ ตอนนั้นคือแบบกั้นใจปั้นสุดๆ แต่ว่ามันมันไม่แรงนะ <laughs> มันฟาร์มไม่แรงนั่นแหละ มันยิงแรงอยู่สำหรับฮีโร่ก็ถือว่ายิงแรงอยู่นะ แต่ว่ามันฟาร์มไม่ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยดีเท่าตัวอื่น แล้วยิงมาอีกครับกาโร่เหลือตัวเดียวแล้ว จังหวะนี้เคาะขึ้นกลับไปหน่อยแล้วกันหนึ่งที ปูบอมโอ้โหปูบอม ulti มา ยังเบาเลย เก้าพัน damage นะครับลูกฟินิกแมนตีมาอีกหนึ่งหมื่น ใกล้ตายแล้ว แต่ว่าขอปล่อยหมัดคืนกลับไปครั้งสุดท้ายหน่อยแล้วกัน จังหวะนี้เข้าสู่ turn ที่สาม โอ้ turn ที่สี่แล้ว อ่ะหน้ากากหวานทำเพลงมา ตบมาหน้าหนึ่งที แล้วก็ตามต่อด้วย โดนเคาะคืนกลับไปหนึ่งที โซนขอฝังสีเงาเรียบร้อยครับ น่าจะพลังเยอะกว่ากันเยอะเลยนะ เพราะว่าเขาเลเวลห้าอ่าหกสิบนั่นเองนะครับหกสิบพลังห้าแสนเลยนะ อยู่ top เท่าไหร่ไม่รู้นะอ่ะคนต่อไปครับ เหยียนตี้ เหยียนตี้ตบผมหน่อยนะ พลังสี่แสนสี่ก็เยอะกว่าเราเหมือนเดิมนะ เลเวลห้าสิบแปด ส่วนมากก็จะเติมพระคัมภีร์กันนั่นแหละนะ เพราะว่าไม่แพง สามสิบห้าบาทก็ได้แล้วนะ แต่ ถ้าจะเป็นสายฟรีก็เป็นให้สุดนะ จะมาสามสิบหก สามสิบห้าบาทมันก็ มันมันก็ไม่มันต่างกันเยอะนะ <laughs> แต่ว่าคัมภีร์กับสายฟรีมันต่างกันเยอะอยู่นะ ต่างกันตรงที่ไหนที่เลเวลนี่แหละ เลเวลแล้วก็ค่าพลังนี่แหละ ถ้าดันดีๆนี่สายพระคัมภีร์นี่คือแบบ สามารถไป top เซิร์ฟได้นะ แต่ว่าต้องมีดวงนิดหน่อยด้วยนะ ดวงนิดหน่อย บวกคัมภีร์นิดนึง และต้องเล่นเป็นด้วยสามอย่าง ก็ไป top เซิร์ฟได้แล้ว อ่ะจังหวะนี้ ยิงไปเจนอสสองแสนสามปู่บอมหายไปแล้วเอ้ย กำลังห่างกันแต่ว่ายังเอาปู่บอมลงอยู่นะ วันนี้เจนอสเกือบตายแล้วแล้วก็ติดไม่ดับไป นากาหวานตบหน้าไปที่กาโร่หนึ่งที แล้วโดนเคาะหายไปเลยครับโดนเคาะคืนหายไปเลยกาโร่เขานี่แรงจัดจัดวันนี้สับใส่ซอมบี้แมน โอ้โหสับตายอยู่นะ ซอมบี้แมนนะครับแล้วจังหวะนี้โดนไม่ย่อท้อไปครับสำหรับปู่บอม มาแล้วครับระเบิดปืนจากกล ยิงมาแปดหมื่น damage นะครับ ก็ถือว่าไม่แรงนะแปดหมื่น damage และกาโร่นี่แหละนะครับน่าจะแรงมากๆโอเคมาโดนชอขึ้นกลับไปครับทัตสึมุกิจะยืนไหวหรือเปล่าจากการปล่อยหมัดของกาโร่ในครั้งนี้เรียบร้อยครับหายไปเฮ้ยยังไม่หายว่ะเหลือแค่นิดเดียวโอ้โห แค่นิดเดียวก็ไม่หาย เรียบร้อยครับปู่บอมหายไปแล้วครับเข้าสู่ turn ที่สามจังหวะนี้โซนิกเราฝังสิเงาเราสิที่ไปใส่ ซอมบี้แมนลงไปนอนอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็โซนิกฝังสิเงาใส่เจนอสของเราโอ้โห น่าจะแพ้เพราะโซนิกนี่แหละครับทุกคน แล้วยิงมาครับสี่หมื่น damage เบามากนะเบามากโดนเคาะขึ้นกลับไปครับติดไม่ดับเรียบร้อยครับ จังหวะนี้กาโร่โดนเคาะอีกหนึ่งที กาโร่เราติดไม่ย่อท้อไปแล้วครับแต่ว่าเคาะทัตสึมากิหายไปเลย มาแล้วครับปล่อยมาอีกหนึ่งครั้งปุ๊บไปไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับหกหมื่น damage เองนะ แล้วจังหวะนี้ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาเราไม่ได้สับโซนิกเขาอ่ะเขามีซอมบี้แมนนะทุกคน ถ้าสับโซนิกนี่มีมีสวนได้อยู่นะ ดูเขาสับขึ้นกับว่าปุ๊บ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 นี่โซนิกเราอึดอยู่นะเพราะว่าใส่เลือดไปนิดนึงนะ ผมมั่นใจว่าสับครั้งแรกนี่ไม่ตายแน่นอนนะถ้าพลังไม่ห่างกันเยอะ ยังวันนี้น่าจะเรียบร้อยครับทุกคน น่าจะเรียบร้อยแล้วยิงมาอีกหนึ่งทีเรียบร้อยครับ โอ้โหถ้าสับครั้งหนึ่งนี่ไม่ตายหรอกนะโอเคเซโน่นะครับเซโน่ก็ อือตบผมหน่อยได้อีกไหมตบผมอีกได้อีกไหม ผมใช้แค่ฟูกับบอมโอ้โหเมื่อวานนี้ก็เจอฟูกับบอม อ่ะฟูกับบอมครับ หกสิบเลเวลหกสิบพลังรวมสามแสน มาดิ มีฟูกับบอมจัดเหมือนเมื่อวานเลยแต่ว่าคนละคนใช่ไหมเมื่อวานนี้ไม่ใช่เซโน่นะ โอ้โห ulti มาหนึ่งล้านครับ แต่ยังยืนไหวนะยังยืนไหวอยู่แล้วปู่บอม ulti มาอีกหนึ่งทีหายไหมยังยังอยู่แล้วปล่อยหมัดขึ้นกับ ไปหน่อยโอ้โหกีกี้แล้วนี่ กีกี้หรืออะไรทำไมมันดืดดึกทนยังยิงไปอีกหน่อยเจ็ดแสน damage เออถือว่าหายถือว่าหายอยู่มาตีไปครับทุกคน ขอไปอีกหนึ่งที มา โซนิกฝังสี่เงาเหลาสี่ทิศไปติดไม่ย่อท้อครับ แล้วฟูบุกิพายุกลางมาอีกหนึ่งทีเฮ้ยยังยืนอยู่ไหว ยังไหวอยู่มา ยังไหวอยู่แล้วปู่บอมมาอีกหนึ่งรอบ เข้าไป อือ เรียบร้อยไหมยังครับปูบอมก็ปูบอมเขาก็อึดอยู่นะ อึดเหรออึดเหรอ อ่ะโซนิกฝังสีเงาอีกหนึ่งรอบครับแต่ว่าก็จะเหมือนเมื่อวานนะผมผมมองว่าแล้ว ปู่บอมที่ว่าอึดแล้วนะบอกเลยนะ ฟูบุกินี่อึดกว่าอีกนะดูนะ แล้วจังหวะนี้สนามพลังไปครับจากโจซีแล้วปู่บอม ulti ไปอีกหนึ่งทีครับ มาโซนิกสับไปครับไม่น่าเข้านะ ไม่น่าเข้า <laughs> ผมว่าแล้วนะ มันไม่เข้าอะ แล้วจังหวะนี้หายหมดทีม โอ้โห ปู่บอมที่ว่าอึดแล้วนะฟูบุกินี่อึดกว่าอีก เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเลย โอเคเกมเกลือ เกมเกลือบอกว่ากับผมทีนะครับมาวันนี้เลยสามพันสามแสนเองนะครับ ถ้าพลังน้อยกว่าผมนี่สู้ผมไม่ได้นะบอกเลย มาดูกัน มาดูกันครับจังหวะนี้สับไปที่ปู่บอมก่อนนะติดไม่ย่อท้อไปแล้วแล้วเขาต่อให้เปิดก่อนเลยสามตัว สับไปที่โจซีไม่เป็นไรครับคอขึ้นกลับไป แล้วโจซีฟาดมาอีกหนึ่งทีจากสนามพลังครับแล้วก็โดนเคาะไม่ไม่โดนฟูบุกิ ฟูยุไคเคียเต้มาแล้วโดนเคาะไปอีกหนึ่งทีติด จังหวะนี้ปล่อยหมัดไปอีก หนึ่งครั้งเรียบร้อยไหม ปูบอมหายไปแล้วตามต่อด้วยระเบิดปืนจากกล ใครจะหายไปอีกหนึ่งคนไหม เรียบร้อยครับทัตสึมากิหายไปแล้ว อากาหวานตกไปที่โจซีหนึ่งครั้ง โอเคเข้าสู่ turn ที่สองนะครับจังหวะนี้มา โซนิกของเราสับไปที่ด้วง หนึ่งทีและ กันหายไปครับ อ่าแสน damage แล้วโซนิกสับมาที่ปูบอมติดไม่ย่อท้อ แล้วโจซีชาร์จพลังอีกหนึ่งทีครับ damage แค่หนึ่งแสนสามหมื่นนะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะปากาโลปล่อยหมัดขึ้นกันไปหนึ่งครั้ง จังหวะนี้นักข่าวหันติดไม่ดับไปแล้วครับ แต่เราไม่มีลูกไฟนะได้ ulti แค่สองครั้งเอง turn ที่สองนี่จะชอบได้ ulti แค่สองครั้ง แล้วโจซีมายืนข้างล่างไม่รู้ว่าจะได้ ulti ครบ สามครั้งเหมือนเดิมหรือเปล่านะเพราะว่าสายพลังเราขาดหนึ่งหนึ่งตลอดเลยนะ สายพลังเราขาดตอน turn ที่สอง โอเค
消えてなくなれ。
อีกหนึ่งที่จากโจซีฝั่งตรงข้ามครับ แต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่กาโร่คอขึ้นกลับไป แล้วตามตัวด้วยปล่อยหมัดไปหนึ่งที เจนอสระเบิดปืนจากกลหรือเปล่า มาหนึ่งครั้งยิงไปหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นนะครับ โจซีหายไปแล้ว เหลือแค่โซนิกตัวเดียวก็โดนติดกระดูกหักสีแดงนะครับ แล้วก็โดนโซนิกฝังสีเงาเหลาสีทิศปิดเกมไปนะครับ ถ้าติดกระดูกหักสีแดงนี่คือก็แรงเหมือนกันนะ กระดูกหักสีแดงนะ แรงเหมือนกัน โอเค มา มีอีกไหม คนนี้บอกว่ารับแอดหน่อยครับ อืม มา มีไหม ขอตัวดีๆ โอเค รับแอดแล้วนะครับ เพราะว่าเพื่อนยังเต็มอยู่เลยนะ เพื่อนยังเยอะอยู่เลย เดี๋ยวรอคนไม่ออนออกก่อนนะ ใครที่อยากให้รับแอดก็ค่อยทักมาอีกทีแล้วกันนะ ตีผมหน่อยพลังสามแสนแปด ห้าสิบหก อัพไซด์มาดูกันว่าพลังสามแสนแปดกับสามแสนเจ็ดใครจะโหดกว่ากัน โอ้โหอีกแล้วไม่ได้ดูตัวนะ จังหวะนี้จะจะสู้ไหวหรือเปล่าต้องดูนะ สามแสนแปด จังหวะนี้ โอ้โห หนึ่งล้านห้าแสนนะครับ พายุนรกครั้งแรก เจนอสถึงกับติดไม่ดับไปเลย แล้วบูบอม อันติมา กาโร่ปล่อยหมัด ขึ้นกลับไป โอ้โห ไม่ตาย แล้วก็ระเบิดปืนจากก้นอีกหนึ่งครั้ง อือหือ ก็ไม่ตาย ไอ้เหลือ เหลือไอ้นี่นะ เหลือไอ้ตัวเอ็น ทำไมมัน มันยืนอยู่ไหววะ โซนิกผมเสียรอบฟรีหนึ่ง หนึ่งรอบเลย โอ้โห โคตรเซ็ง เสียรอบฟรีหนึ่งรอบครับ แต่ แต่ทีมผมหายละ มา มาโจซี ชาร์จพลังไปหนึ่งที แล้วตามต่อด้วยปูบอม เข้าสู่ turn ที่สามครับ โซนิกสับไปเน้นๆ damage แค่หกหมื่น อืม ทำไมมันสับเบาอย่างนั้นวะ damage แค่หกหมื่นเอง แล้วปูบอม ulti มาอีกหนึ่งที damage หมื่นสองนะครับ ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แล้วของเราล่ะ ของเราหกพัน ทำไมปูบอมมัน damage เบาจังเลยวะ แล้วสับอีกหนึ่งที เกือบ เกือบแปดหมื่น แล้วเขา ulti ขึ้นกลับมาสามแสนเก้าโอ้โห ห้าสิบหกครับไซส์ปลอมตัวมาอีกแล้วนะ โอ้โห เลเวลหกสิบเอ็ดเลยนะคนนี้ ก็น่าจะจบแล้วนะนะครับ ก็น่าจะหมดแล้ว ดูคลิปสายฟรีทุกคลิปนะครับ แวะมาตีได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมค่อยแวะไปตีนะครับคนเดี๋ยวผมพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมสุ่มหาลูกแก้วก่อนนะครับ หวังว่าจะได้นะ จะได้ตีทุกคนแบบมันๆหน่อย นี่คือเหมือนเป็นกระสอบทรายทุกคนมากกว่านะ โอเคสำหรับวันที่สิบสามนี้ก็ขอให้วันที่สิบสี่วันพรุ่งนี้นะครับ ให้ผมโชคดีแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ